สวัสดีครับ พบกับผมพี่บายใจดีครับ เอ่อ วันนี้ก็ ผ่านไปสัก สองอาทิตย์แล้วครับ อันนี้เป็น รากผักสาบนะครับ ที่ผม ห่อใส่ถุงไว้ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเก็บไว้ในห้องน้ำนะครับนี่ผ่านมาสองอาทิตย์มันจะแตกตาแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ จะมีรากหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็เอาลองชำดูนะครับ ก็ ดินชำก็เป็นง่ายๆนะครับนี่เยอะ ดินชำก็เป็น ทำง่ายๆครับ เอาแกลบดำผสมขี้หมูนะครับ นะครับ เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวลองดูว่ามันสักกี่วันมันจะแตกใบ อันนี้จะเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ ชำใส่ถุงถุงละ ถุงละตานะครับ อ้อยคั้นน้ำ ข้อตาหนึ่ง จะทำประมาณสามร้อยกอนะครับ ก็ตัดมาชำเรื่อยๆครับ ครับแต่ว่า แล้วก็จะเป็นการทดลองนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่าในการเอารากมา ชำ มาบ่มแล้วมาชำครับ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวมาลองดูครับสักกี่วัน มันจะแทงยอดแทงใบนะครับ เริ่มเดี๋ยวเริ่มนับตั้งแต่วันนี้ครับ ชำใส่ถุงแล้วรดน้ำให้ชุ่มนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว จะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ถ้าแตกยอดวันไหนใช้ระยะเวลากี่วัน นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ